สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะพามาทำความรู้จักกับ Colocasia Redemption นะคะ ตัวนี้เป็นไม้นำเข้าจากอเมริกา อ่ะ ถ้าสังเกตนะคะ เส้นลาวาแดงของเขาเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับไม้ไฮบริดในไทยเนาะเส้นลาวาแดงเนี่ยวิ่งเหมือนกันนะคะ แต่เส้นเนี่ยจะไม่ได้วิ่งถี่มาก เหมือนไฮบริดในไทยนะคะ เส้นลาวาเนี่ยมันจะค่อนข้างอ้วนๆนะคะเนี่ยใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ลาวาตรงกลางเนี่ย ตรงเส้นกลางใบนะคะเขาจะระเบิดแบบเยอะมาก คือสวยมากๆนะคะ แล้วก็เล่นแสงมากๆเลยเนี่ยนะคะนี่ตัวนี้สะท้อนแสงอยู่นะคะเนี่ยคือเล่นแสงสวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ Redemption ลักษณะการออกหน่อของเขานะคะ ก็คือจะเป็นกึ่งไหลกึ่งหน่อนะคะ จากประสบการณ์การเลี้ยงเนาะอันนี้คือลองเลี้ยงทั้งเลี้ยงน้ำกับเลี้ยงดินนะคะ ก็ นี่นะคะ ถ้าออกเป็นไหลเนี่ยก็จะประมาณ 1-2 ข้อไหลนะคะ ไม่ได้ออกเป็นไหลเยอะแยะแบบมิโดริอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ มันเป็นอีกตัวนะคะที่แบบน่าสะสมมากๆเลย นี่นะคะแล้วเลี้ยงเป็นกอสวยมาก อันนี้ก็คือเลี้ยงไว้หน้าร้านนะคะ ไว้ให้ลูกค้าดูนี่ ถ้าสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อสอบถามได้นะอ่ะเดี๋ยวไปชมอีกตัวเลยนะคะ ตัวนี้ เห็นอยู่ติดกันแล้วเนาะก็แนะนำหน่อยตัวนี้นะคะ เคยทำคลิปไปแล้ว ตัวนี้ชื่อว่า Candela Pink นะคะ ฟอร์มเต็มก็เป็นอย่างนี้เลย ตอนคลิปเก่าเนาะมันเหลือแค่ 2-3 ใบ แต่อันนี้ก็คือเอามาเลี้ยงอีกทีนึง สวยมากๆนะคะ ความจริงเนี่ยเส้นลาวาแดงเขาเนี่ยจะ สีชัดยิ่งกว่านี้นะคะ แต่ว่าอันนี้น่าจะแบบใบแก่แล้ว นี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะสองตัวนี้แบบ ปลูกไว้ด้วยกันนะคะเนี่ยเนี่ยสองใบเทียบกันเลย สวยๆเลยนะคะสำหรับ Candela Pink แล้วก็ Redemption เนาะ อ่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อสอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook มือบอน Chakungrao หรือว่าเบอร์นะคะ เดี๋ยวจะแนบไว้นะ สามารถโทรมาสอบถามหรือจะทักไลน์มาก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย